ธรรมะประจำวันเช้านี้ ขออาราธนาพระอาจารย์มหานพดล สิริวัฑฒโน เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ นำเอาธรรมะที่พระอาจารย์ให้แก่ลูกศิษย์ในทุกๆวันออกมาเผยแพร่ โดยใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วยสื่อเสียงของพระอาจารย์เช่นเดิมนะครับ
แกว่งเท้าหาเสี้ยน มีโยมคนหนึ่งรู้จักกันมาไม่ต่ำกว่าสามสิบปี ได้มีธุระโทรมาหาอาตมา แต่ในช่วงนั้นไม่ได้รับสาย เมื่อมีโอกาสได้โทรกลับไป ในระหว่างนั้นโยมกำลังทำงานอยู่ และได้ตอบกลับว่าถ้าว่างจะโทรกลับมาหา เมื่อวางสายไปแล้วมีพนักงานในบริษัทเดียวกันที่มีตำแหน่งสูงกว่า ได้ถามว่าคุยกับใคร พอรู้ว่าคุยกับพระอาจารย์ พนักงานคนนี้ได้พูดเปรียบเทียบกับโยมคนหนึ่ง ที่ทำความเสื่อมเสียให้กับศาสนา ทำพระผู้ใหญ่ต้องสึกออกไปเป็นจำนวนมาก ได้พูดเปรียบเปรยในสิ่งที่ไม่ดีงาม กล่าวหาพระที่ตนไม่รู้จักเลย ว่าอาจมีพฤติกรรมอันไม่ดี โยมมาเล่าให้ฟัง จึงเกิดความสลดสังเวชในใจของตน คนเหล่านี้ชอบแกว่งเท้าหาเสี้ยน อยู่ดีๆ ไม่ว่าดี ถ้าพระที่ตนเองได้พูดไปนั้น เกิดท่านปฏิบัติอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม แม้จะไม่ได้คุณธรรมอะไร แต่เมื่อท่านมีศีลเป็นที่รัก ย่อมเป็นบาปกรรมต่อบุคคลนั้น จะทำอะไรให้มีความเจริญรุ่งเรืองนั้นแสนยาก เพราะจิตที่มีปกติคิดร้ายต่อบุคคลอื่น ได้ข่าวมาว่าเจ้าหน้าที่คนนี้เป็นนักเรียนนอกอายุยังไม่มากเป็นเพื่อนกับลูกชายเจ้าของบริษัท จึงดึงให้มาร่วมงานด้วย เจ้าหน้าที่คนนี้เป็นบุคคลที่ก้าวร้าว ชอบว่าติเตียนคนอื่น แม้เขาเหล่านั้นจะมีอายุมากกว่า ซึ่งเป็นการกระทำของผู้น้อยที่ไม่ควรจะกระทำต่อผู้ใหญ่ ใครพบใครเห็นก็ย่อมไม่ชอบใจ สิ่งดีหรือชั่วตัวนั่นแหละเป็นผู้กระทำ ไม่มีใครที่จะทำให้เราดีหรือชั่วได้ ดังนั้นความคิดคำพูดและการกระทำจงอย่าไปเบียดเบียนตนเองและบุคคลอื่น จงรักษาไว้ซึ่งความดี ทำความดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อความสุขที่แท้จริงในใจของเรา คนใดทำความดี คนนั้นย่อมได้บุญกุศล คนใดไม่ทำคนนั้นย่อมไม่ได้เช่นเดียวกัน ประเทศไทยของเรานับเป็นที่ยอมรับของชนทั่วโลก ที่ได้มาเที่ยวมาเห็นวัฒนธรรมอันดีงาม ซึ่งได้รับการอบรมสั่งสอนมาจากคำสอนของพระพุทธเจ้า ทำให้คนไทยส่วนใหญ่เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตน มีจิตที่เอื้ออารีต่อบุคคลอื่น ชอบช่วยเหลือบุคคลอื่น เมื่อยามตกทุกข์ได้ยาก เมื่อเกิดภัยสงครามมีความสามัคคีกัน ร่วมกันบริจาคสิ่งที่ตนเองมีอยู่ เพื่อรักษาไว้ซึ่งประเทศชาติ ตั้งแต่อดีตผ่านมาประเทศไทยไม่เคยเป็นเมืองขึ้นของใครเลย ถึงจะเป็นเมืองขึ้นของพม่า แต่ก็สามารถกอบกู้เอกราชคืนมาได้ ในยุคล่าอาณานิคมประเทศไทย เป็นประเทศเดียวที่ไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของชาวต่างชาติ เพราะความสามารถของบรรพบุรุษ ซึ่งมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขนำพาให้ประเทศของเราอยู่รอดปลอดภัย ถึงคราวที่จะรบกับต่างชาติ สามารถที่จะเอาชนะศัตรูที่มาคอยรุกรานประเทศเรา ยอมสละแม้ชีวิตเพื่อรักษาไว้ซึ่งแผ่นดินให้ลูกหลานได้อยู่อย่างสุขสบาย พระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นจะยิ่งกว่า พระสงฆ์ในที่นี้คือพระอริยสงฆ์ แม้เป็นปุถุชนธรรมดาก็สามารถเป็นพระอริยบุคคลได้ ถ้าบุคคลใดได้เห็นศีลาจารวัตรของผู้ทรงธรรมมีศีลอันบริสุทธิ์ ย่อมมีความงดงามในเบื้องต้นในท่ามกลาง และในที่สุด เพราะผู้ที่จะพ้นทุกข์ได้ด้วยความอ่อนแอนั้น ไม่มีเลย ต้องมีความเพียรเครื่องเผากิเลส มีความตั้งอกตั้งใจในการประพฤติปฏิบัติธรรม เอาชีวิตเข้าแลกจึงสามารถที่จะได้มาซึ่งคุณธรรมความดี จึงเป็นเนื้อนาบุญที่จะหาบุคคลใดเสมอเหมือนนั้นไม่มีอีกแล้ว ส่วนชนทั้งหลายที่ชอบตำหนิติเตียน รวมเอาพระสงฆ์ที่บริสุทธิ์เข้าไปด้วย มันเป็นการไม่ยุติธรรมเลย เพราะพระสงฆ์ที่ดีปฏิบัติเพื่อความพ้นทุกข์นั้นมีอยู่มาก จะหาบุคคลใดเสมอเหมือนนั้นไม่มีอีกแล้ว พระพุทธเจ้าทรงเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ทรงสอนคนให้ปฏิบัติในทางสายกลางไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไป เข้าถึงความพ้นทุกข์ในใจของตน ดังนั้นเราทั้งหลายควรแสวงหาสิ่งที่ดีงามในใจของเราตลอดไป เมื่อได้ศึกษาธรรม ประพฤติธรรม ปฏิบัติธรรม ย่อมเกิดความสุขในใจของเราทั้งในเบื้องต้นในท่ามกลาง และในที่สุด ชีวิตนี้จึงเป็นชีวิตที่ประเสริฐธรรม เป็นชีวิตที่ล้ำเลิศจะหาความประเสริฐและล้ำเลิศเสมอด้วยพระธรรมของพระพุทธเจ้านั้นไม่มีอีกแล้ว ควรสร้างความดีทำความดีให้ถึง ซึ่งวิมุตติหลุดพ้นในใจของเราตลอดไป ชอบแกว่งเท้าหาเสี้ยนทุกเกิดมี เพราะความที่คิดร้ายใจทุกข์ยิ่ง เมื่อกล่าวหาผู้มีศีลอย่างแท้จริง จิตย่อมดิ่งไปอบายอย่างแน่นอน ทำอะไรจะพูดหรือจะคิด อย่าทำผิดคิดร้ายใจยอกย้อน มีสติกำกับตนและสังวร เพื่อถอดถอนกิเลสร้าย ในใจตนพระมหานพดลสิริวัฒโน เจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทตะเมา ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด